ก็ในคลิปวิดีโอนี้มาแจกตัวรัน F นะครับ ก็สอนรันสคริปต์ด้วยนะครับ แล้วก็สอนตั้งค่าให้ ยู ไอ เล็กลงเนาะ แล้วก็สอนหาคีย์ด้วยเนาะทุกคนเออประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมรับชมคลิปให้จบด้วยนะ อันนี้ก็สอนหาคีย์พร้อมในคลิปเลยนะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เออ ก็รบกวนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ถ้าใครไม่กดไลค์กดติดตามให้เนี่ย คือ คือแบบจะงอนเลย งอนจริงๆด้วย หยอกหยอกก็ไปดูวิธีดาวน์โหลดได้เลย โอเคอันดับแรกก็เข้าลิงก์มาเนาะ ลิงก์จะอยู่ใต้ เอ่อ คอมเมนต์ อ่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ด้วย เข้าใจไหมวัยรุ่น ก็เข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้าแอป M แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน อ่ะ กดดาวน์โหลดสีขาวข้างล่างนะ อ่ะ ค่าสอนดาวน์โหลดขนาดนี้คือถ้ามึงดาวน์โหลดไม่เป็นเนี่ยกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดต่อไปนะ ดาวน์โหลดต่ออ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นนะครับ นี่แบบเนี้ย ก็กดกดเปิดเลย อ่ะ ใครเน็ตเร็วก็จะโหลดเร็วเนาะ ใครเน็ตช้าก็นานนะฮะ กว่าจะดาวน์โหลดเสร็จ โอเค ก็อันนี้เข้ามาในตัวเกมเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็ให้อนุญาตนะ อันนี้จะเป็นตัว F แบบธรรมดานะครับ พร้อมกับตัว F ลื่นนะ โอเค แล้วก็ใส่รหัส password อะไรไปเลยนะครับ ไม่มีโดนแฮ็กนะครับ เป็นเวอร์ชันธรรมดานะ เออ ไม่ได้ดักอะไรเลยนะครับ โอเค ใส่รหัสเสร็จนะครับผมก็จะสอนหาคีย์นะ ผมก็จะจำลองเข้า map ไหนก็ได้แล้วกันนะครับ ให้ ยู ไอ Pro ขึ้นเนาะ ผมก็เข้า map Dragon Ball แล้วกันเนาะ ทุกคนจะเข้า map ไหนก็ได้แล้วแต่เลย แต่ว่าขั้นตอนต่อไปคือต้องหาคีย์นะ ถ้าไม่หาคีย์ก็ใช้ไม่ได้นั่นเอง อันนี้ก็ map Dragon Ball ที่พี่ชอบเล่นอยู่ปัจจุบันนี้เนาะ ก็นานๆทีเล่นนะครับ ไม่ได้เล่นบ่อยเลย อ่ะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม วิธีปิดหน้าต่างก็แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ กดไปนะ ประมาณนี้นะครับ อืม ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วคิดถึงเหมือนกัน map Dragon Ball เนี่ย ดูซูเปอร์ไซย่า <laughs> มีเสียงด้วย ประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาเล่น map นี้ได้นะ โอเค เดี๋ยวจะมาสอนหาคีย์แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ดูคลิปให้จบ เออ ใครที่เล่นใหม่เนี่ย ใครแบบดูคลิปไม่จบคือไม่รู้เรื่องแน่นะครับ โอเคเนาะ เปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดนะ อันนี้ก็ให้กดตรงนี้นะครับ ข้อความมันจะเปลี่ยนนะ นี่ข้อความเปลี่ยนเสร็จแล้วเนาะ โอเค แสดงว่าเราก๊อปลิงก์ไปหาคีย์แล้วเนาะ ก็ออกจากเกมนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Google Chrome แล้วก็วางลิงก์ที่เราได้นะครับ แล้วก็มากดจุดสามจุดนะ แล้วก็มาเปิดเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ อ่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็ให้รอประมาณ สิบ วิไม่ก็ สิบ นาทีนี่แหละนะครับ แล้วก็รอสักพัก เดี๋ยวมันจะไปโหลดไปเว็บไซต์อื่นให้นะ แล้วก็รอสักพักนะ ย้ำเลยคือต้องดูให้จบนะ สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ย มันก็จะโหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเข้าเว็บไซต์อื่นนั่นเอง แล้วก็เปิดเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อป ของใครเนี่ยที่เป็นเหมือนพี่เนี่ยเปิดเวอร์ชันเดสก์ท็อปปุ๊บแล้วเด้งมาหน้าแรกเนี่ยคือ ให้ อ่ะกดมา Google Chrome แล้วมันเปิดเป็นแท็ก ล่าสุดนะครับเออแท็กล่าสุดก็คือมันจะเปิดเป็น เวอร์ชันเดสก์ท็อปให้อัตโนมัตินะครับอ่ะแท็กล่าสุดเสร็จแล้วก็วางลิงก์หาคีย์เมื่อกี้ไปเลยนะครับนี่เราจะไม่ต้องมาเปิดเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วเนาะทุกคนอ่ะหลังจากนั้น เราก็รอนะครับ โอเคอันนี้คือมันเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปให้อัตโนมัติเลยนะครับอ่ะ นี่เราไม่ต้องไปกดเลยนะเมื่อกี้ผม กดเวอร์ชันเดสก์ท็อปปุ๊บมันเด้งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็รอปุ่มตรงนี้เป็น Free Access นี่ตรงนี้ถ้ามันไม่ใช่ Free Access ให้ดาวน์โหลดเว็บใหม่ก็คือ เอ่อเลื่อนเว็บลงให้เว็บมันโหลดใหม่นั่นเอง จนกว่ามันจะขึ้นคำว่า Free Access อ่ะประมาณนี้นะครับก็กดไปเลยนะ ถ้ามันไม่ขึ้น Free Access เนี่ยห้ามกดเด็ดขาด เพราะว่ามันจะขึ้นโฆษณานั่นเองมันจะเสียเวลาเนาะ ก็รอนะครับผมรอเว็บมันดาวน์โหลดต่อไปเนาะนี่เหมือนจะขึ้นแล้วนะครับ โอเคก็ทำประมาณสี่รอบนี่มันขึ้น Free Access ก็กดไปเลยเนาะอ่าถ้ามันไม่ขึ้น Free Access ก็ให้ โหลดเว็บใหม่นั่นเองก็คือเลื่อนเว็บลงให้มันขึ้นโหลด อ่าตอนนี้ก็โหลดแล้วนะครับรอสักพักเนาะใครเน็ตเร็วก็ทำเร็วเนาะ สำหรับพี่ก็เน็ตก็ไม่มีนะครับมายืม ค่า Wi-Fi ชาวบ้านชาวช่องเขาใช้ สปอนเซอร์ก็ไม่เข้า <laughs> ไม่มีเงินเติมเน็ตจริงๆ โอเค เนี่ยนะมันไม่ขึ้น Free Access เราก็ให้เลื่อนเว็บลงนะครับให้มันหมุนติ้วๆนะอ่าจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า Free Access นะ อ่ามาดูรอบนี้มันจะขึ้น Free Access ไหม โอ้ขึ้นไหม ไม่ขึ้นหรอก็โหลดใหม่อีกรอบนึงครับไม่ขึ้นอ่ะ โอเคก็หมุนให้มันโหลดใหม่เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะขึ้น Free Access แล้วเราค่อยกดเนาะ มันถึงจะไม่ต้องเสียเวลาเราเพื่อมานั่งดูโฆษณากดไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับผมก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คีย์แล้วกันพี่จะตัดมาตอนที่ได้คีย์นะ อ่ะไปเลยนะครับนี่ก็คือคีย์จะหน้าตาแบบนี้นะครับเราจะกดตรงนี้ก๊อปตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะก๊อปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะก๊อปแบบว่าเอามือลากตัวหนังสือเนี่ยไอ้ตรงคีย์มันอะอ่ะ แล้วก็กดก๊อปไปเลยอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็กดก๊อปไปเลยนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราก๊อปคีย์เนี่ยเราเข้าตัว F มาอีกรอบนึงหรือเข้า map เนี่ยมันก็จะใส่คีย์ให้อัตโนมัติเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะมาสอนตั้งค่านะ ยู ไอ จากใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ผมจะมาสอนตั้งค่าให้มันปิดเล็กลงนะแล้วก็มันจะมี save script ด้วยนะ อ่ะก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับตามผมเลยเนาะ นี่เปิดเห็นไหม ยู ไอ ก็จะเล็กลงนะครับ แล้วการปิด ยู ไอ ก็จะเร็วขึ้นนะครับอ่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตรงปิด ยู ไอ นี่เห็นไหมโลโก้ตัว F ก็จะมาอยู่กลางจอนั่นเองเนาะเออใครที่ติดตามพี่ก็จะทำเป็นนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็วางสคริปต์นะ ส่วนการเอาสคริปต์เนี่ยง่ายๆนิดเดียวนะครับ ก็เอาสคริปต์มาแล้วก็กด run ตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเห็นผมอยู่ในหลายๆคลิปนะ ซึ่งกด run ตรงนี้เนาะผมก็จะสอน run อยู่แล้วเนาะงั้นคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะวัยรุ่นอเมริกา